โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะผม กดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะทำการเอา ทำการมันกันนะครับผมทำการทำลายครับผมงานทำลายนะครับผมไว้ใจผมแล้วกันนะผมนะ ผมก็คือเดี๋ยวเราจะทำการ เอาเลื่อยเนี่ยเลื่อยเนี่ยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราทำการทำลายด้วยเลื่อยนะครับผมก็ เลื่อยวิเศษนะผมเดี๋ยวเราจะมัน นะผมนะ เดี๋ยวเราจะทำลายป่านะผมให้พ่อใหญ่บ้านกันนะผมเดี๋ยวไป เดี๋ยวขออนุญาตย้ายเลยแล้วกันนะผมก็คลิปนี้อาจจะได้ย้ายเฉยๆนะผม ก็อยู่กับแคท320 Next Gen New Logo นะครับผม Next Gen นะครับผมตัว New Logo นะครับผมสีเหลืองอ้อยเลยนะไปทำสีมาใหม่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยอันนี้จะเป็นตัวใส่ไม้นะทุกคนนะ แล้วกูจะเดินไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว มันหลงนะทุกคนมันหลงนะผม ต่อ โอ้โห กูเห็นแล้วมันน่า ทุบทิ้งซะเหลือเกินนะผมนะ น่าทุบทิ้งซะเหลือเกินเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวเลยจริงเลยเชียวนะผมนะ เดี๋ยวเราต้องเดินทางไป ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตมา ทำการไอ้นี่ก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวกลับรถก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ลงได้นะน่าจะได้นะ วืดหูรถแรงจัดครับผมแรงจัดแรงจัด นะครับผม แรงจัดจัดเลย เฮ้ยชนอะไรวะเนี่ย ชนอะไรวะเนี่ย อ้าวชนอากาศ อะไรครับเนี่ยโอ้โห โอเค เดี๋ยวก็ยัดไปเอารถแมคโครขึ้น เดี๋ยวเราจะเอาหัวลากตัวนี้ไปทำการลาก ตัว พ่วงที่ใส่ไม้นะผม เดี๋ยวเราจะตักใส่ไม้ตักไม้ใส่พ่วงเลยแล้วกันนะผมนะ เฮ้ยมันมีความเร็วบอกด้วยว่ะทุกคน อยู่หน้าจอเฮ้ยดีจัดเลยว่ะ มีความเร็วบอกด้วยนะปู ถือว่าดีพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวผมก็ดูตรงน็อตเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเค โอ้วางแรงจังเลย เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้กระแทก แรงจัดครับผมแรงจัด โอ้ชนต้นไม้ โอเค ตรงนี้ตรงอยู่นะครับผม ไม่ถึงกับเบี้ยวมากแล้วกันนะผม โอเค ไป เดี๋ยวเอาย้ายเจ้าแคทไปก่อนแล้วกันนะผม ที่ จะไปเคลียร์ลิงก็คือ ที่ที่เราไป ขุดโคลนนั่นแหละนะครับผม <laughs> ไปลอกโคลนนั่นแหละนะที่เดียวกันนะครับผมนะ ผมจะไปได้หรือเปล่าเนี่ย โกเบก็จอดนะครับผมดูซานก็จอดนะครับ เดี๋ยวดูซานกับโกเบก็จะไปงานอื่นต่อนะครับเดี๋ยวเจ้าแคทก็มางานนี้แล้วกันนะทุกคนนะ สามคันสามค่ายที่จริงเรามีฮิตาชิด้วยมีฮิโนแม็กด้วยมีโคมัสุนะครับผม ส่วนโคมัสุยังไม่ได้เอามาให้ทุกคนได้ดูเลยเดี๋ยวจะเอามาอยู่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีโอกาสเลยอะ เข้าซอยนี้อ่ะโอเค โอเคโหซอย เป็นแบดครับผมนะซอยเป็นแบด สวัสดีครับมาแล้วครับผมบูมยาวก็ทำงานไปเถอะครับผม โอเคสวัสดีครับ ติดหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่เอาไม่เอาอย่าติดอย่าติดอย่าติด ไม่เอาครับผมเราห้ามติดครับผม แหมโอ้รถแรงครับผมรถแรงรถแรง เดี๋ยวลงตรงนี้เลยแล้วกันนะผมตรงนั้นเป็นสายไฟนะครับผม เอากูยังไม่ทันทำอะไรเลยแม่โคกูเปื้อนแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โหแม่โคเราเปื้อนแล้วอ่ะทุกคน โอ้ ตุนดุนดุนดุน เนี่ยผม แฟดูเวลายกดิ ดูด้านข้างนะผมโอ้ดีมากเลย เนี่ยผมกระบอกไฮดรอลิกนะเป็นทำตัวยกนะผม แฟ ปื แฟค่อยๆลงนะทุกคนนะอันตรายนะครับ เวลาลงนี่ลงเหมือนกันหมดนะครับทุกคน เอ้ยแต่ว่ามันเนี่ยมันสามารถลงแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ให้รถดัมให้รถไอ้นี่เดินออกนะครับ กรณีมีคนขับนะ แต่ในกรณีนี้ไม่มีคนขับแล้วก็เนี่ยเราค้ำแบบนี้ที่จริงเราดันออกดันรถออกแบบนี้นะครับแต่ว่ามันไม่มีรถ มันไม่มีคน เอ้ยรถมันดึงเบรกไว้เราก็เลยลงแบบนี้นะครับ ลงแรงซะเหลือเกิน ไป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 เดี๋ยวเดินทางไปกันเลยครับผม เฮ้ยสายไฟเดี๋ยวใจเย็น โอ้ ดูตรงนี้ดิที่มันยึดไว้โอ้โหสุดยอดมากเลยนะทุกคนนะ โอ้ผมว่ารถเราเปื้อนแน่นอนเลยทุกคน ไม่นะ ไม่ไรเดี๋ยวเรา อันนี้ก็ได้โอ้โหเปื้อนจริงๆอ่ะ เอาตักโคลนออกก็ได้โอ้เจนเจน โอ้โห กูตักไม่ได้เลยแคทตักไม่ได้เลย แคทนี่ทำงานไม่ได้เลยครับแบบนี้ งานแบบนี้โอ้โหมันไม่ได้อ่ะมัน โอ้โหดูมองแทบไม่เห็นนะทุกคน มองไม่เห็นเลยอ่ะ เปิด แฟบ ต้องระวังนะผมต้องดึงอาไม้มัน ประชิดตัวนะครับผม คือเอาออกไปไกลไม่ได้นะครับ นะ เดี๋ยวขออนุญาตลอกโคลนออกให้หมดก่อนแล้วกันนะผม เดี๋ยวจะเอารถมาล้างนะครับ โอ้โหดูคนติดอย่างเยอะ โอ้ดูเรามองอะไรไม่เห็นเลยอะมันติดกระจกอะ แล้วที่ปัดน้ำฝนมึงมีไว้ทำไมวะเนี่ยลูกพี่ ฮะ แหมมึงจะมีที่ปัดน้ำฝนไว้ทำไมวะเนี่ยลูกพี่เอ้ย แหมโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปเอารถไม้มาก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวจอดรอก่อนแล้วกันนะครับผม จอดรอก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปเอารถไม้มาก่อนแล้วกันนะผม ปื้อนี่เดินเอาก็ได้ปะ เฮ้ยเสียงอะไรร้องวะเนี่ยลูกพี่เอ้ย บึ้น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  นี่โอ้โห ต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผม ต้องไปต่อพ่วงเอานะทุกคนนะต้องไปต่อพ่วงเอาข้างในนะครับ โอ้ไฟสว่างมาก ต่อพ่วงเอาข้างในนะครับ แล้วผมจะกลับยังไงวะเนี่ยกลับได้เปล่าเนี่ย มันพื้นที่แคบมากครับ เย่ได้อยู่ ไปกันเลยครับผม โอ้ดูซานแม่งจอดขวางทางใช่ป่ะเลย พี่เอ้ยพี่ดูซานเอ้ยเอ้ยชน เย็นเย็นเย็น <laughs> ชนเฉยเลย อันนี้รถไฟบรรทุกไม้แล้วทุกคนนะ เยอะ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  เยอะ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  เฮ้ยเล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 ยใจเย็น โอ้ เฮ้ยชนชนชน ชนต้นไม้ทุกคนชิบหายแล้วเฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว เอา เอา โอ้โห เดี๋ยวไปแมคโครมาช่วยก่อนโอ้ยหนัว อะไรวะเนี่ย โอ้ต้องเอาแมคโครไปช่วยนะกูนะเดี๋ยวขออนุญาตไปล้างก่อนละ นู่นน่ะอยู่ไกลอ่ะ มันติดมันไม่ไปให้เลยอ่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย มาแรงเกินอ่ะบางทีเนาะ ตอตอตอดู เนี่ยถ้ามันเปื้อนแบบนี้มันจะดีอยู่นะครับแต่ว่ามันเปื้อนแบบเปื้อนบังเลยอ่ะ บังการมองเห็นในการขับเลยอ่ะคือมันทำงานไม่ได้เลยอ่ะทุกคน สายไฟสายไฟใจเย็น เงียบมีเครื่องฉีดน้ำอยู่นี้อยู่ ฉีดกระจกก่อน เดี๋ยวจะไปช่วย รถไอ้นี่นะผมคลิปนี้น่าจะไม่ได้เคลียร์ลิงอ่ะรู้สึกว่า <laughs> คลิปนี้น่าจะช่วยเฉยๆนะผม น่าจะช่วยอ่ะรู้สึกว่านะครับผม ไม่ได้เคลียร์ลิงล็อกดูทรงแล้วไปเดี๋ยวไปฉีดกระจกนะครับผม ฉีดกระจกหน่อยละกันอ๋อ ฉีดกระจกให้มันสะอาดนะครับผม สะอาดยังพี่น่าจะสะอาดแล้วมั้ง ขึ้นดูดิ สะอาดแล้วไป ฉีดแค่นี้แหละนะครับผม เดี๋ยวย้ายเครื่องนี้ไปข้างหลังอยู่นะครับทุกคน โอ้โห หนอ มาติดอะไรตรงนี้ โอ้ย นู่น <laughs> เฮ้ยทางตัวนี้นี่มีแผนจะทำใหม่ไหมเนี่ย นะครับผมทางตัวนี้นี่ ติดต้นไม้ครับทุกคนมันติดต้นไม้นะครับ กูจะช่วยยังไงวะเนี่ย จะช่วยมึงยังไงดีวะเนี่ยลูกพี่เอ้ย มันติดครับทุกคนมันติดนะครับต้องเข้าใจนะครับ เดี๋ยวก็เกาะมาเลยแล้วกันเนาะ กะว่าจะ ได้มาเป็นภารกิจช่วยเฉยเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเจ รถ พ่วง10 ล้อนะผม ไม่ใช่10 ล้อดิ โอ้แล้วแคทมันช่วยยากซะด้วยนะเนี่ยแคทอะ เอางี้ผมยกมาเลยแล้วกันนะ โอ้แล้วมึงยก เดี๋ยว เจนลูกพี่เจน ผมยกมาเลยแล้วกันนะ เจนนะลูกพี่นะเจนนะ หลุดยัง น่าจะยังนะผมเพราะว่าต้นไม้มันขวางทางนะครับ ไม่ได้ว่ะผมว่าต้องดันไปแล้ว ดันเดินหน้าเลยนะทุกคนนะผมจะดันเดินหน้าไปเลยนะ เหยียบอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้โอ้มันติดต้นไม้ติดต้นไม้ ติดต้นไม้แล้วผมจะดันได้ไงอ่ะ ผมจะดันไปไงวะเนี่ยติดต้นไม้เนี่ย ปื มันมีที่ให้ดันอยู่นี่มา โอ้รถกูขยับ <laughs> ขยับอยู่โอเค เอ้ย โอ้ ขยับบ้างไหมไฟแตกหมดแล้วมั้งลูกพี่เอ้ย โอ้โห เด้งดึงดึงเลยอ่ะ โอ้โหไอ้กูแมคโครนะวะเฮ้ย เกรงใจแมคโครด้วยลูกพี่ กูแมคโครนะเนี่ย ไหนลองเดินดูน่าจะเดินได้แล้วมั้ง น่าจะไปได้แล้วนะ โอ้ยังเลยอะทุกคน มันยังติดอยู่เลยอะอะไรวะเนี่ยโอ้ โหมันยังติดอยู่เลยอะ ไม่ ต้องยกออกนะผม แล้วทางดูแคบชิบหายเลยเนี่ย โอ้ ต้องโอ้โหมองไม่เห็น ต้องยกตูดออกเลยนะครับ โอ้โหดูดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นล้อยกเลยโอ้ดูดิ ผมว่าต้องน่าจะเป็นโกเบแล้วมั้งเนี่ยผมว่านะ คือแคทมันช่วยไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ดูอ่ะดูอ่ะมันยกไม่ได้เลยนะแคทอ่ะ คือหลังเหมือนหลังมันไม่มีน้ำหนักถ่วงเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยใจ น่าจะออกแล้วมั้ง ไหนลองดูดิลองไปดิพี่ ไหนลองไปดูพี่ น่าจะออกแล้วมั้งครับ โอเคโอ้โหสักทีเถอะ โอ้ยหนอ โอเคครับทุกคนครับก็สรุปคลิปนี้ก็ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ไอ้นี้เหมือนเดิม ไม่ได้ไอ้ ไม่ได้เคลียร์ลิงนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้านะครับผมที่จะได้เคลียร์ลิงนะครับผม มันเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับผมนะเฮ้ยอย่ามาติดคนตรงนี้อีก โอ้มึงมาติดคนตรงนี้อีก โอ้ โหไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผมมันมาติดคนตรงนี้อีกแล้วโอ้ยหนัว ลำบากใจแถนอลำบากใจแถนอ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ